โอ้สวัสดีครับเด้อ มาพอโลเลือดแดงฮะแดงห่ำเนี่ยวันนี้นะมาเรียกปังแปะตีบ้านปังฮัดหมู่สอง บนปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเด้อ ถ้าไผ่อยู่แถวๆนี้มาเร็วๆเด้อ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงละ
วันนี้ไล่สดนะ
ครับขอเลขขอหวยได้เด้อวันนี้นะปังนี่แม่นนะเออถ้าได้เลขได้หวยดีอย่าบอกคือเด้อวันเดียวนี้มันกำลังทำเป็นปุ่นเป็นปุ่นอ่ะเป็นยาจิ้นงัว อ้าวเราจิ้นแดงมากขนาดนั้นนะ ตาปุ๊บมันก็จะรู้ <laughs> รู้ว่าได้ก้าเนาะจิ้นงัวเนาะ <laughs> อะไรละละละ นี่ปัจจุยกับคนละไม้ละมือนะนี่นะอีพ่ออีแม่นี่ญาติพี่น้องนะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเนี่ยทำพิธีเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นศาลเจ้าตี นะครับหลังจากนั้นก็ ถ้า เจ้าตีเพิ่นบอกว่ากินได้เออก็ใส่กันกันเนาะ เบิดจะขับลือคือฟังเด้อ <laughs> ขับลือได้เนาะ ม่วนนะนะนี่เอาบรรยากาศแบบ วัฒนธรรมพี่น้องชาวลือนะครับเนี่ยบ้าน อันนี้บ้านปังฮัดเป็นคนลือ คนลือคนยองเนาะ <laughs> เปิดนี่ นะครับนะ
นี่อาจารย์ ถามเพศนะ
เออประเพณีการเลี้ยงปังแปดนะครับเรียกเจ้าตีปังแปด ครับเนอะแต่วันนี้ก็ยินดีนะครับนะ มันเป็นหินหอยของอีป้อยแม่เป็นซื้อทอดกันมานะ ตำบลปอนี่มีทั้งหมดสาวสี่สาวห้า หมู่บ้านเนาะ ตำบลปอเนี่ยบ้านปังฮัดเป็นหมู่ที่สองนะครับหมู่ที่หนึ่งก็ป้นเนี่ยบ้าน ห้วยปอเนาะเออปางปอปางปอนั่นเป็นคนนั่นเป็นคนเมียงนี่เป็นคนลือนะ แต่เนาะ ก็มารวมกันในนี่ชาวบ้านกันหมดอ่ะนะหอมสตางค์กันคนละร้อยละร้อยเอางัวเอาอย่างมาเนี่ยเส้นไว้เนาะเจ้าตีเจ้าฐานเปิ้นนะและแฮม ปีหน้าน่ะได้ข่าวว่ามันจะโตนี่ยาวแฮมนะ จะม่วนงานสันเล่ากันดีละ มีเรามียามีเครื่องเสียงอย่างเงี้ยกันที่นี่นะ นะ อาจารย์จะได้นะนี่ครับเป็นหินหอยนี่การลงขันนี่เป็น ความสามัคสามัคคีของพี่น้องหมู่สองเนอะนะครับขอบคุณเนอะ นะครับเนาะที่อื่นยาจีกันกอครับ <laughs> ถ้ามีก็บอกเด้อผมจะไปแอลห้อง แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหีดหอยเนาะ เขาก็มาปลอมนะเขาเป็นคนเมียงนะแต่ก็เป็นลูกหลานของคนลื้อคนยองอยู่เนาะฟังหูเลิงนะเอาละเดี๋ยวเปิดกำลังตักกันเนาะ เบิดจะบอกก็เด้อเอาโจกลาบมาบอกเด้อเอา นะครับความสุข ส่งให้ทุกท่านทุกคนแฟนเพจนะครับเนอะขอให้มีโจมีใจไปทางเหนือก็ได้ไปทางใต้ก็ดีนะ อ่า <laughs> ที่การงานเนี่ยขอขอ
ก็ไปเทศพอบอกลูกกิโลเท่า
เออมีคนแซวนะ โอ้น่าจะได้เนี่ยโอ้นี่นะสปานะคนที่ปัจจัยอยู่นี่นะเนาะตั้งหลังเพ่นะนี่นะ <laughs> เอาล่ะพอเด้อผมปัจจัยจู้นะเนาะ กับปุ่นแหบจานนักนะครับเนอะเนาะ หลัดหลัดหลัดนั่นเนาะเจนเนอะเนาะ ตามปุ่นเนาะ ตามปุ่นเป็นแบงเพียกันเนาะเออเนาะ หม้อขนาดนักหนานี่นะเนาะ บ่ใจจู้บ่ใจขี้โม้ขี้อวดนะ เนี่ยเดี๋ยวพอได้แต่นะเดี๋ยวเดี๋ยว พอจินงวนนะ ตามปุ่นทำไมถ้า มือถือมีกลิ่นนะส่งกลิ่นได้นะ ปิ้งจินงัวหอมโซ่โซ่เราเดี๋ยวนี้นะเอาละเด้อเอาอีกก่อนเด้อสวัสดีครับเด้อเดี๋ยวผมไปพอจะพูดว่าจิ้นงัวทยาสุกแล้วเนาะเอามาอีกก่อนเด้อครับสวัสดีครับ